ในคืนที่เงียบสงัดชายหนุ่มที่ชื่อ กิตติ เสร็จสิ้นจากการทำงานล่วงเวลาในสำนักงานเขาตัดสินใจขึ้นรถไฟเที่ยวดึกเพื่อเดินทางกลับบ้านหลังจากเหน็ดเหนื่อย จากการทำงานหนักเขาคิดว่าการนั่งรถไฟในเวลาค่ำคืนคงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการพักผ่อนร่างกายเขารู้สึกอ่อนล้าแต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่รอคอยอยู่ที่บ้าน รถไฟที่เขาขึ้นนั้นเป็นรถไฟด่วนที่มุ่งหน้าสู่ชานเมืองมันดูเก่า มากมีเสียงกระทบกระเทือนจากล้อเหล็กบนรางเหล็ก ที่ดังสะท้อนไปมาการเคลื่อนที่ของมันเงียบสงัดไม่มีเสียงของเครื่องยนต์หรือเสียงแตรเหมือนที่เขาคุ้นเคยรถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานีและเข้าสู่ความมืดของคืนค่ำชายหนุ่มมองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาวรู้สึกเหมือนกำลังเข้าสู่ความว่างเปล่า เขามองไปรอบๆตู้โดยสารเขาสังเกตเห็นว่า มีผู้โดยสารเพียงไม่กี่คนแม้จะเป็นเวลาที่รถไฟวิ่งดึกแต่นั่นก็ยังทำให้เขารู้สึกแปลกใจผู้โดยสารที่เหลือก็มีแต่ความเงียบสงบไม่มีใครพูดคุย หรือทำเสียงใดๆบรรยากาศในรถไฟแปลกประหลาดเหมือนหลัดมาบันว่าทุกคนอยู่ในโลกของตัวเองความเงียบนี้ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขานั่งลงที่เก้าอี้ริมทางเดินหันไปมองดูหญิงสาวที่นั่งข้างๆเธอเป็นคนเดียว ที่นั่งอยู่ใกล้เขาเธอมีท่าทางสงบ และนั่งนิ่งเกินไปเหมือนกับว่าเธอไม่เคยขยับตัวเลยเขาพยายามสังเกตใบหน้าของเธอแต่กลับเห็นแค่เงาดำๆ ที่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเธอกำลังมองอะไร เขาหายใจลึกๆพยายามคลายความวิตกกังวลและหันไปมองที่หน้าต่างอีกครั้งแต่เขากลับพบว่ามันเริ่มมืดจนไม่สามารถเห็นอะไรได้ อากาศมันเย็นจังเขาพึมพำกับตัวเองในขณะที่รู้สึกถึงความเย็นที่ปกคลุมทั่วตัวรถไฟ ทันใดนั้นเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบข้างๆตัวเขาร่างของหญิงสาวข้างๆเขาเริ่มขยับนิดๆเขาหันไปมองและพบว่าเธอกำลังยิ้มให้เขาแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อ่อนโยน หรือเป็นมิตรรอยยิ้มของเธอมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติใบหน้าของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดใบหน้าของเธอเหมือนกับไม่ใช่คนที่มีชีวิต เขาตกใจและสะดุ้งตัวขณะที่มือของเขาเผลอไปสัมผัสที่ร่างของเธอ เธอเย็นมากจนเหมือนร่างของเธอไม่มีกระแสชีวิตเขากระพริบตาหลายครั้งรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเขากำลังเคลื่อนที่ช้าลงมันเหมือนกับว่าเขากำลังตกอยู่ในภวังค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเขาพยายาม จะขยับตัวหนีแต่ไม่สามารถขยับขาได้ราวกับถูกบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเห็นหรือสัมผัสได้ยึดร่างของเขาไว้ ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขากำลังอยู่ในที่ที่ไม่เหมือนกับโลกจริงๆการเดินทางของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว ชายหนุ่มพยายามจะรวบรวมสติและขยับตัวหนีจากหญิงสาวข้างๆแต่ร่างของเขากลับไม่ขยับไปไหนเหมือนถูกตรึงไว้กับที่นั่งงอรู้สึกเหมือนกับเวลาในรถไฟหยุดชะงักเขาพยายามหายใจให้ลึกเพื่อคลายความตื่นตระหนกแต่หัวใจกลับเต้นเร็วขึ้นเขาหันไปมองคนอื่นๆในตู้โดยสารหญิงสาวที่นั่งข้างๆยังคงยิ้มให้เขาอย่างช้าๆเหมือนกับการยิ้มที่ไม่มีจิตวิญญาณความรู้สึกเย็นเยือกที่สัมผัสได้จากเธอเริ่มแผ่กระจายไปทั่วร่างของเขา เขาหันไปมองผู้โดยสารคนอื่นๆทุกคนในตู้ดูเหมือน จะไม่ขยับเขยื้อนพวกเขานั่งนิ่งราวกับว่าไม่มีชีวิตชีวาแม้กระทั่งเสียงหายใจยังไม่ได้ยินเลยแม้แต่น้อยเขาพยายามจะเรียกใครสักคนแต่กลับไม่มีเสียงออกจากปาก ทำไมทุกคนถึงไม่พูดอะไรเขากระซิบกับตัวเองอย่างหวาดกลัวมีอะไรผิดปกติแน่ๆเขาค่อยๆขยับมือไปแตะที่ข้อมือของหญิงสาวที่นั่งข้างๆหวังว่าจะทำให้เธอหลุดออกจากการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือน จะไม่เป็นธรรมชาติแต่เพียงแค่แตะสัมผัสเขากลับรู้สึกถึงความเย็นที่แฝงอยู่ในมือของเขาเหมือนสัมผัสกับหินที่แข็งเย็นชาเขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ทันใดนั้นหญิงสาวหันหน้ามาทางเขาช้าๆรอยยิ้มที่ค้างอยู่บนใบหน้าของเธอเริ่มขยายขึ้น จนเกือบจะบิดเบี้ยวไปราวกับว่าใบหน้าของเธอเริ่มแสดงความไม่พอใจ ในขณะที่ดวงตาของเธอที่เบิกกว้างกลับดูเหมือนว่า ไม่มีดวงตาที่มีชีวิตสายตาของเธอเป็นแค่ช่องว่างดำลึกมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าผ่านสายตาของเธอเขากำลังมองเห็นความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอ เธอเป็นใคร กิติถามเสียงสั่น หญิงสาวไม่ตอบแต่ยังคงยิ้มให้เขาและแค่ยิ้มเท่านั้นทุกสิ่งรอบๆตัวเขากลับเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเสียงของรถไฟเริ่มหายไปทีละน้อยราวกับว่าเสียงทุกอย่างในโลกนี้เริ่มสูญหาย เขาหันไปมองทางอื่นในตู้โดยสารอีกครั้งทุกคนยังคงนั่งนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวแม้กระทั่งเสียงจากภายนอกที่เคยได้ยินจากรถไฟตอนแรกก็หายไปแล้ว ตอนนี้เขาแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังสะท้อนในหู มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่กิติพยายามบอกตัวเอง ให้คิดให้ดีแต่มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันไม่สมเหตุสมผลเลย ในที่สุดเขาตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งหวังว่า จะได้ออกไปจากที่นี่แต่เมื่อเขาพยายามขยับขาเขาก็พบว่าร่างกายของเขากลับไม่สามารถขยับได้ตามที่ตั้งใจไว้เขาเหมือนถูกตรึงให้ยังอยู่ในที่เดิมเขากระทืบเท้าลงกับพื้นแรงๆเพื่อลองปลุกตัวเองให้ตื่นจากความรู้สึกที่ติดอยู่ในโลกนี้ อย่ามายุ่งกับฉันเขาตะโกนออกมาแต่ไม่มีใครตอบ ชายหนุ่มหันกลับไปมองหญิงสาวข้างๆอีกครั้งและในครั้งนี้สายตาของเธอดูเหมือน จะเจาะลึกไปที่จิตใจของเขารอยยิ้มบนใบหน้าของเธอไม่ใช่แค่รอยยิ้มทั่วไปแต่มันเป็นเหมือนการยิ้มที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความกลัวที่ลอยอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นรถไฟก็เริ่มเคลื่อนที่ไปอีกครั้งมันเหมือนกับว่าไม่มีที่สิ้นสุด เขากำลังเดินทางไปยังที่ไหนสักแห่ง ที่ไม่อาจคาดเดาได้ รถไฟยังคงเคลื่อนที่ไปในความมืดและทุกอย่างรอบตัวเขาก็ยังคงเงียบสงัดไม่มีเสียงการพูดคุย จากผู้โดยสารไม่มีเสียงรถไฟที่เคยคุ้นเคยทุกอย่างดูเหมือนจะค้างอยู่ในโลกที่ไร้ชีวิตชีวากิติรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกอย่างรอบตัวเขาดูหายไปและเหลือเพียงแค่ความมืดที่ล้อมรอบเขาอย่างอ่อนโยนและหนาวเหน็บ รถไฟวิ่งไปอย่างช้าๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เขาสังเกตเห็นว่ามันเริ่มเข้าสู่สถานีที่มืดมิด ไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียวบรรยากาศดูแปลกประหลาดและไม่คุ้นเคยเขามองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหมอกที่หนาทึบสถานีดูเหมือน จะเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนและเส้นขอบฟ้าก็เหมือนจะกลืนหายไปในความมืด รถไฟเคลื่อนเข้าสู่ภายในสถานีโดยไม่มีการหยุดจนกระทั่งมันเริ่มวิ่งผ่านอุโมงค์ที่ยาว และมืดมิดเสียงจากการกระทบของล้อเหล็กกับรางเริ่มหายไปและทำให้กิติรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาทั้งหมด ในโลกนี้กำลังหยุดนิ่งแม้แต่การหายใจของเขาก็ดูเหมือนจะช้าลงและอากาศรอบตัวก็หนาวเย็นจนเขาแทบจะทนไม่ไหว เขาพยายามหันไปมองผู้โดยสารคนอื่นๆ แต่ทุกคนยังคงนั่งนิ่งไม่มีใครเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยแม้จะมีบางครั้งที่เขาพยายามจะพูดกับใครบางคนแต่คำพูดกลับไม่ออกจากปากเขาราวกับว่ามันถูกปิดกั้นด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้เขามองไปที่หญิงสาวข้างๆเธอก็ยังคงนั่งนิ่งเธอไม่เคยขยับเลยไม่แม้แต่การกระพริบตามันเหมือนเธอเป็นหุ่นที่ไม่มีชีวิต ทำไมทำไมทุกอย่างถึงเงียบขนาดนี้กิติคิดในใจแต่ก็ไม่มีคำตอบ จากนั้นเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ปกติผ่านกระจกหน้าต่างเขามองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวท่ามกลางความมืดร่างที่บางอย่างดูเหมือนจะเคลื่อนที่อยู่ห่างไกลเขาพยายามขยับตัวไปดูแต่ก็ไม่สามารถขยับได้ขาของเขายังคงยึดติดกับที่นั่งเหมือนกับถูกตรึงไว้ในจุดเดียว ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงหายใจหนักๆซึ่งเริ่มดังขึ้นจากข้างในรถไฟเสียงนั้นดังขึ้นจนเขาเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้นในใจเขาพยายามหันไปมองรอบๆตัวแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เขาหลับตาและพยายามจะเรียกสติของตัวเองกลับมาแต่เมื่อลืมตาขึ้น เขากลับพบว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรถไฟยังคงเคลื่อนที่ไปในอุโมงค์มืดไม่มีแสงไฟ และไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับเริ่มเบลอเหมือนเขากำลังตกอยู่ในฝันเขามองไปที่หน้าต่างอีกครั้ง และในครั้งนี้เขาเห็นเงาของบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในความมืดมันดูเหมือนจะเป็นบางอย่างที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ เสียงหายใจหนักๆนั้นกลับดังขึ้นชัดเจนมากขึ้นมันเริ่มเข้าใกล้เขาทีละน้อยความรู้สึกหนาวเย็นที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้กลับแผ่ขยายไปทั่วร่างกายเขาหันไปมองหญิงสาวข้างๆที่ยังคงยิ้มให้เขาใบหน้าของเธอดูเหมือนจะบิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเธอกำลังยิ้มอย่างทารุณ ในขณะที่เสียงหายใจนั้นเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเขารู้สึกเหมือนกำลังจมลึกเข้าไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดรถไฟไม่หยุดและเขาก็ไม่รู้ว่าจะหลบหนีไปทางไหน อุโมงค์มืดกำลังกลืนเขาลงไป เมื่อเสียงหายใจหนักๆที่ดังเข้ามาใกล้ถึงที่สุดกิติรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเขากำลังหายใจไม่ออกเสียงลมหายใจของเขากลับดังสะท้อนในหูท่ามกลางความเงียบที่แปลกประหลาดทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะเริ่มจางหายไปอย่างช้าๆราวกับว่าเขากำลังจะลืมตัวเองและสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาก็กำลังละลายหายไปในความมืด สายตาของเขาหลับไปในที่สุดเขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังลอยไปตามกระแสที่ไม่สามารถควบคุมได้ และในวินาทีนั้น เองความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มเข้ามาในหัวสมองของเขาภาพบางภาพจากอดีตที่เคยลืมมองไปแล้วกลับปรากฏขึ้นในใจภาพเด็กชายตัวเล็กๆวิ่งเล่นในสวนหลังบ้านภาพของพ่อและแม่ที่ยิ้มให้เขาในวันเกิดของเขาภาพของบ้านที่เขาเติบโตขึ้นมาทุกภาพเหล่านั้นดูเหมือนจะกลับมาอีกครั้งในหัวของเขา กิติไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดภาพเหล่านี้ถึงปรากฏขึ้นตอนนี้เขารู้สึกเหมือนกำลังย้อนกลับไปในเวลาในช่วงที่เขายังเป็นเด็กๆชาย ที่ไม่มีความกลัวและเต็มไปด้วยความฝันทุกสิ่งในภาพเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่คุ้นเคยเกิดขึ้นในความทรงจำเหล่านั้นสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีกลับมีบางสิ่งที่มืดมนแฝงอยู่ภาพของบ้านที่เขารู้จักเริ่มเบลอและพร่ามัวเหมือนภาพในความฝัน ไม่ไม่ใช่แบบนี้กิติพึมพำกับตัวเอง ในขณะที่เขาพยายามจะหนีจากความทรงจำเหล่านั้น เขากลับพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถนนในเมืองที่เขาคุ้นเคยกลับเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดบ้านเรือน ที่เคยคุ้นเคยกลับกลายเป็นบ้านเก่าที่ทรุดโทรมและรกร้าง เขาเห็นเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวไปตามถนนที่ว่างเปล่าบางครั้งเป็นแค่เงาที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนบางครั้งเป็นแค่ความรู้สึกที่ทิ้งร่องรอยไว้ในอากาศ เขาเดินไปตามถนนที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุดแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เขาพยายามหาทางออกจากสถานที่นี้แต่ทุกๆทางที่เขาเดินไปกลับพาเขากลับมาที่เดิมเขารู้สึกเหมือนกับกำลังหลงทางในโลกที่ไม่รู้จัก ทำไมทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเขาพึมพำเสียงเบา เขาหันไปมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าและเห็นหญิงสาวคนนั้น ยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความมืดที่ยืดออกไปไม่มีที่สิ้นสุดเธอยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรนอกจากเงามืด และยิ้มให้เขาด้วยใบหน้าที่แสดงความว่างเปล่า เธอ เธอคือใคร กิติถามเสียงสั่น หญิงสาวยังคงยิ้มให้เขาไม่ตอบอะไรนอกจากเสียงหัวเราะเบาๆที่แผ่วเบาจนเขาแทบจะไม่ได้ยิน มันเหมือนเสียงหัวเราะที่หลอกลวง หรือเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังย้อนเวลากลับไปสู่อดีตที่เขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ทุกๆความทรงจำที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงกลับกลับมาอีกครั้งมันเหมือนกับว่าเขากำลังตกอยู่ในความฝัน ที่ไม่อาจตื่นขึ้นได้ เขาพยายามจะหลบหนีจากหญิงสาวแต่ทุกอย่างกลับเหมือนกับการวงเวียนอยู่ในวงกลม ที่ไม่มีที่สิ้นสุดร่างของหญิงสาวเริ่มจางหายไปในอากาศเหลือเพียงแค่เสียงหัวเราะที่ค่อยๆลดลงจนเงียบไป ในขณะที่เขาเริ่มรู้สึกถึงความมืดที่ครอบงำเขากิติก็เริ่มรู้ตัวว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดาแต่มันคือการย้อนกลับไปสู่บางสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความมืดที่ครอบงำกิติเริ่มลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆเสียงหัวเราะของหญิงสาวค่อยๆจางหายไปในอากาศแต่กลับเหลือแค่ความรู้สึกหนาวเย็นที่ลอยอยู่ในทุกๆที่ทุกๆสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะหายไปแล้วเขารู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในความว่างเปล่าท่ามกลางโลกที่ไม่มีทางออกราวกับว่าการเดินทางนี้ไม่มีจุดหมาย กิติพยายามสูดลมหายใจลึกๆเพื่อพยายามคลายความตึงเครียดในร่างกายแต่กลับพบว่าอากาศที่เข้าไปในปอดมันหนักและเหนียวเหมือนกับว่ามันถูกบดบังด้วยความมืดที่หนาแน่นจนหายใจได้ยาก เขาก้าวเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังไปไหนแต่ในที่สุดเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป แสงสว่างที่ค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดมิด แสงนั้นเริ่มส่องเข้ามาอย่างช้าๆราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดแสงสว่างก็สว่างขึ้นจนเขาเห็นเส้นขอบฟ้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขามองไปข้างหน้าและพบว่าเขากำลังยืนอยู่บนชานชาลาของสถานีแห่งหนึ่ง สถานีที่ไม่เหมือนที่ไหนๆราวกับว่าเขากำลังยืนอยู่ในโลกคู่ขนานที่แยกออกจากโลกจริง สถานีที่เขายืนอยู่นั้นมืดมิดและเปลี่ยวเหงาแต่เขากลับรู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างแปลกประหลาด ในที่นี้เสียงคลื่นลมที่พัดผ่านเข้ามาทำให้เขารู้สึกถึงความเงียบสงบที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยเจอในชีวิตจริง สถานีนี้ดูเหมือนจะหลุดออกจากกาลเวลาและสิ่งที่เขาคิดว่าคือความฝันก็ค่อยๆเริ่มชัดเจนขึ้น กิติหันไปมองและเห็นหญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ตรงนั้นหญิงสาวที่ยังคงยิ้มให้เขาเหมือนเดิม แต่ในครั้งนี้รอยยิ้มของเธอไม่เหมือนกับครั้งแรกอีกแล้วมันเต็มไปด้วยความเศร้าหมองและความว่างเปล่าเธอเงียบและไม่เคลื่อนไหวนิ่งสงบเหมือนกับรูปปั้นที่ไม่มีชีวิต เธอเธอไม่ใช่คนใช่ไหมกิติถามเสียงสั่น หญิงสาวไม่ตอบอะไรแต่ยิ้มให้เขาอีกครั้งความยิ้มของเธอเหมือนเป็นคำตอบที่เขาไม่อาจเข้าใจได้เขาพยายามขยับขาไปข้างหน้าแต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเองยังอยู่ในที่เดิมเหมือนกับว่าเขายังไม่สามารถออกจากสถานที่นี้ได้ เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นกับตัวเขาบางสิ่งที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด เขากำลังถูกดึงกลับไปในอดีตกลับไปในช่วงเวลาที่เขาเคยหลบหนีจากมัน คุณคุณเป็นใครกิติถามเสียงสั่นอีกครั้ง หญิงสาวไม่ตอบแต่รอยยิ้มของเธอกลับค่อยๆจางหายไปท่ามกลางความมืดที่เริ่มกลับเข้ามาในสถานีอย่างช้าๆเสียงรถไฟที่เคยเงียบสงัดก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงล้อเหล็กกระทบกับรางเหล็กดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบความมืดที่เข้ามาล้อมรอบเขาดูเหมือนจะทำให้โลกทั้งใบเริ่มแยกออกจากกัน ไม่ไม่ใช่ฉันไม่อยากกลับไปที่นั่นกิติพูดเสียงเบาแต่ไม่มีใครได้ยิน ในขณะที่เขาพยายามจะหนีไปจากสถานีนี้เขากลับพบว่าตัวเองกำลังเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มหมุนวนและหลุดลอยไปในความมืดสถานีที่เคยรู้สึกคุ้นเคยกลับกลายเป็นสถานที่ที่ไม่รู้จักเขาหมุนไปมาหลายครั้งแต่ไม่สามารถหาทางออกได้ ท่ามกลางการหมุนวนเขากลับได้ยินเสียงของใครบางคนเรียกชื่อเขา กิติกิติ เขาหันไปมองและเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ขอบสถานีดูเหมือน จะเป็นภาพที่เขาคุ้นเคยจากอดีต พ่อของเขาแต่ตอนนี้เขาไม่แน่ใจอีกแล้วว่าเขากำลังอยู่ที่ไหนและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พ่อของเขายิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นและในวินาทีนั้นโลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุนเขารู้สึกถึงการปลดปล่อยจากความกลัวและความวิตกกังวลที่คอยทับถมเขามานาน แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เริ่มจางหายไปในแสงนั้น แล้วทุกอย่างก็ตัดขาดไปในความมืด